ค่ะตอนนี้นะคะนุชก็มาอยู่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ถือได้ว่าหวาดเสียวมากๆเลยนะคะ ดูนะคะก็จะถึง เรียกว่าไงคะเหวนะคะ ถือว่าลึกมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะนุชจะให้ดูนะคะเส้นทางนะ ตีนเขานะคะที่เราขึ้นมานะคะ ดูจากสภาพทางแล้วนะคะ คดเคี้ยวมากๆ ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังนะคะในการขึ้นมานะคะ เราต้องใช้ความเร็วธรรมดานะคะ ไม่ต้องใช้ความเร็วมากขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ชมทัศนียภาพข้างๆทางไปนะคะ อากาศเย็นมากค่ะ ระหว่างขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นทางนะคะ ก็ คือคดเคี้ยวมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นระยะทางหลายสิบกิโลนะคะ กว่าจะถึงที่ภูทับเบิกนะคะ ค่ะ แล้วก็นั้นก็จะเป็นจุดที่ผ่านมานะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ บ้านอะไรอะ เป็นหมู่บ้านนะคะ ก็ก็จะมีกลุ่มหมู่บ้านกลุ่มหนึ่งนะ แล้วก็เรื่อยมาก็จะเป็นทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีจุดกางเต็นท์หลายๆที่นะคะ แล้วแต่ใครจะสะดวกพักที่ไหนนะคะ แต่นุชเองนะคะเลือกมาพักที่ภูทับเบิกค่ะ ไหนๆขึ้นมาถึงนี่แล้วนะคะ เราต้องขึ้นมาพักที่ภูทับเบิกค่ะ ก็เขาบอกว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเมตรเลยนะคะ ซึ่งสูงมากๆ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็เหมือนจะมีหมอกลงแล้วนะ แต่หมอกจะสวยงามมากแค่ไหนนะคะนุชว่าน่าจะมาดูกันตอนเช้าค่ะ และเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ